เขาทำยังไงบ้าง
พอมันกินเหล้ากินยาเสร็จมันก็มาตีมาทำร้ายของในบ้านด่าแม่ตีแม่ไล่ออกจากบ้านไม่ให้นอนเผาของในบ้านทำลายข้าวของในบ้าน
แม่เป็นแม่ป่วยด้วยเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเบาหวานความดันไตจนหมอที่บุรีรัมย์เขาไม่รักษาแล้วอ่ะคือบอกว่าถ้าแกจะมาตายก็ให้แกมาตายในบ้านไง
แล้วทีนี้น้องชายไปทำอะไรแม่บ้าง ถ้าในกระทำความรุนแรงทำร้ายแม่ไหม
มันตีเมื่อคืนมันก็ตีเมื่อคืนมันก็ตีมันไล่ออกจากบ้านไม่ให้แกนอนบอกว่าไม่มีเงินให้มันไม่ต้องนอน
แล้วแม่จะเอาเงินมาจากไหนน่ะ
เงินมันรู้ว่าหนูส่งให้แม่ใช้ไงคะ
อ๋อ
หนูเป็นคนส่งให้กินให้ใช้ไงที่บ้านน่ะ ส่งให้แม่กินให้ใช้ ชาวบ้านน่ะเขาจะช่วยอะไรเพราะว่าถ้าใครช่วยถ้ามันรู้มันก็ไปด่าไปตีเขาไปทำร้ายเขา
ตำรวจก็ช่วยไม่ได้
ไม่มีใครช่วยไม่มีใครแจ้งไม่มีใครช่วยไม่มีใครทำอะไรเลยแล้วพี่ชายคนที่อยู่ติดกับแกนะ มันก็ไปฟันมือเขาอะนะเกือบขาดน่ะมันเมายาน่ะ
ถ้าฝากได้จะฝากถึงใครให้มาช่วยเหลือ แม่ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนขนาดนี้
มันไม่มีใครรับฝากเลยพี่พวกพี่อะที่อยู่เนี่ยเขาไม่เอาเลยเขาไม่เอาแม่เลยเขากลัวเดือดร้อนที่หนูต้องดิ้นรนตัวเองอยู่ที่เนี่ยเขาอยู่บ้านก็จริงนะแต่เขาไม่รับรู้แม่ตายก็ตายเขาไม่สนใจเขาก็ไม่แจ้งด้วยเขากลัวมีปัญหาเข้าครอบครัวเขามาบ้านก็มาไม่ได้เพราะไอ้ที่หลอนนั่นมันไล่มันตีไม่ให้เข้าบ้านไม่ให้ใครเข้าบ้านฝากพี่นี่แหละให้ไปจัดการมัน หนูฝากใครไม่ได้ตอนนี้หนูไม่มีความหวังอะไรกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่าพูดเลย
อบจต้อง มาแก้ไขสาเหตุลูกชายแกต้องต้น สาเหตุลูกชาย
มันไป
ที่ดูแลดอก บเกิดแจ้กินของยตัวบำบัดยตัวรักษา แต่ยายจ้องไอ้ยุคคนกลอตัว
ว่าแต่ได้ปฏิปเตะของเขานิดนึงเขาก็ ทำร้าย อย่างกับเขาจะเฟี้ยงของใส่อ่ะเพราะคนแกจองเอาจะยกอยากให้เอาลูกไปรักษา
ฮะ
อยากให้ไปแต่ลูกน่ะไม่ ยายไม่มีเงิน
ยายไม่มีเงิน แต่อยากให้เขาไปรักษาเนาะ
เลยยก ต้องกับลูกชาย
มีกรรมมีเวร
ทำอะไรก็ไม่ถูกทำอะไรพูดอะไรก็ไม่ถูกจ้ะ พูดคำเดียวก็ผิดคำเดียว
คือยายพูดอะไรไปนี่คือไม่เข้าหูลูกเลยใช่ไหม
จ้ะ
เขาทำร้ายอย่างเดียว
จ้ะ กล้าถามถ้าพูดไปสองสามคำก็ ด่ายายเลย ลูกด่า
นะแล้วเคยทำร้ายยายไหม
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำ
คือกดคอ
แต่บางทีตอนคืนจะไม่มีใครเข้าไปได้
ไม่มีใครอยู่
อยากกับพวกพี่สะใภ้ อะไรอย่างนี้ก็
ฮะ บางวันได้กินข้าวไหม
ได้กิน ได้กิน
ลูกชายไม่หาให้กินเหรอ
จ้า
อืม
ปรับคือจะเรียกเอ้ยโน เขาไม่หาให้ยายกินเลย
แล้วคนอื่นจะไปแตะต้องไม่ได้
บางทีก็ยายเดินมาแถวบ้านนี่ก็ ใช่
ใครเป็นเหมือนยาย
คือลำบาก
จ้ะก็คือ ไม่โรคไข้ก็คือเป็นทุกคนแต่
อืม
จะกินก็ได้อยากกินอะไรก็ได้กินแต่สำหรับยายจะกินอะไรไม่ได้ เพราะเขาไม่มีใครทำให้กิน
อืม อืม
เพราะไม่มีใครอย่างก็อยู่บ้านใกล้ก็ไม่กล้าแตะต้องไปทำให้กิน
อืมเฮ้ย
จ้ะบางที่ก็คนแก่เป็นดูสิ10 โมง 20 โมงอย่างนี้ จ้ะก็แล้วแต่สภาพ กลัวแกจะตายแบบอดๆอยากๆบางทีนี่แกมานอนตอนนี้หนูก็ให้แกนอนให้กินยาก็นอนพักหนูก็ต้มข้าวต้มอะไรให้แกกิน
แล้วถ้าลูกชายเขามาตามคืนนี่จะยังไงครับ
อันนี้ไม่รู้เขารู้หรือเปล่านะแต่หนูมาอยู่แกยังตอนนี้ยังไม่เห็นเลยทำยังไงจะให้ยายปลอดภัย เพราะไม่มีคนเข้าใกล้ได้ คือจะดูแลแกยังไงอย่างนี้นะ
คือชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งใช่ไหมเพราะกลัวโดนทำร้ายเหรอครับ
ค่ะ บางทีคนไปจะแม่แต่แม่หนูเดินไปเขาจะเฟี้ยงของใส่เลย
อื
แม่หนูแกกลัวนี่แม่
ม คือใครจะเพี้ยงใส่
ลูกชายของยาย